โอ้ก่อนท้ายเตี่ยเว้าพร้อมกันกับท้าย
เอา มื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควาย คอกหนึ่งครับ ควายเราก็มีหลายตัวอยู่ มีสามแม่ เป็นควายงามนะครับ ควายงาม เอาจังใดก็ไปพ่อกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ เอาพ่อครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
พ่อชื่อว่างใดแนะนำผ่านชื่อนะครับ
ผมวันชัยนามสกุลเมียนพิมพ์ครับ อยู่บ้านนนจี
ครับ
ตำบลโอโล เอออยู่บ้านเลขที่เก้าครับ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเนาะพ่อเนาะ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ ควายแม่นี่ซื้อซื้อว่างใดครับ
นี่พารวยครับ
แม่พารวย
เออ
บัดที่นี้พร้อมลูกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับพร้อมลูกพร้อมลูก
ที่ที่สิเปิดนี่ ลูกตัวนี้เป็นเป็นเชื้อสายมากไดครับ
ลูกไอ้สายเลียดได้เบิ่มครับ
โอ้เบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผม
โอ้งามงามงาม งามงาม เดี๋ยวเด้อครับผมถ่าย เบิ่งลูกพ่อก็ข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ซะก่อนว่า รายละเอียดในตัวแม่สิมีหยังแหน่
แม่ก็ทับบักเก้าเจริญไว้แล้วครับ
ครับ
ได้สามเดือนแล้วครับ
ได้สามเดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้สามเดือน มีใบมีมีหลอดเนาะ
มีใบมีอย่างรอดพร้อมแล้วครับ
ครบเบิดทุกอย่าง
ครบเบิดครับ
โอ้อัตลักษณ์ชัดเจน อัตลักษณ์ครบครับกล้วยแม่นี่ตาแต้มแจ่มจ้ำปากใหญ่
โอ้กินยานี่ปล่อยไปนี่ไม่ได้ไปว่าที่นั่นเราจุงไปน้ำทางนี่ จุงง่ายไรง่าย
ตาเขาเปิด ตาแต้มแจ่มจ้ำ เลือกบักพร้าวก็ใหญ่ ขาตะเกียบก็ดี เล็บก็งาม เล็บก็สวยดี กล้วยหูบ่พ่อ
หูหู มันบ่เคยฝึกเคยฟาดใส่ผู้ใดนะ
อืม ครับ กระบาลก็ใหญ่ หมอนห้องกระบาล หนาโหนกหนายังงามงามกว่าตัวนี้ เบิ่งถ่ายนำกันครับ ถ่ายก็สวย
มันตังกินแน่ก็อยากนั่นแน่
หางกระลือกระลามดีดี ควายตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
ประมาณผมว่าที่เลาะสี่สิบอยู่
ร้อยสี่สิบนาะครับเนาะ
เพราะว่าบ่ได้วัดได้ข้าวต่อเอา
ประมาณร้อยสี่สิบนี่เราว่าเราว่าตะโดดแล้วเราว่า ตอนนี้สถานะท้อง
ท้องในนั่นเก้าเจริญครับ
ท้องเก่าเจริญมีใบมีหลอดอย่างดี
มีใบพร้อมเรียบร้อยหมอก็
ใบพร้อมเรียบร้อย
อยู่กับบ้านข้าวแล้วครับตำบลเดียวกัน
ครับ
หมอโรด
ตัวนี้พร้อมลูกเนาะครับที่พ่อสิเปิดเนาะ
ครับ
นี่เด้อครับลูกสาวโอ้ลูกสาวงาม ลูกเบิ่มพันล้าน พ่อสิเปิดราคาเท่าใดโคมนี่
โอ้ย สาวกว่าล่ะครับ
ว่าเศร้ากลัว
ครับ
ถ้าผู้ใดมักจะมาต่อมาลองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาหากัน
ครับผม
ขอเบอร์เนี่ยพ่อขอเบอร์เนี่ย
เบอร์เนี่ยอย่างน้องพออยู่ในกระเป๋าผมไหมจำบ่ได้ไหมต้อง
อืม เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับเนาะพ่อเราจำเบอร์บ่ได้เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปก็ได้ดอก ถ้าผู้ใดสนใจจังเบิ่งใต้คลิปเอา
บ่ได้เอากระเป๋าไปแล้วพออยู่ หมองนอนเล่น
อ่ะผม ถ่ายรอบๆ
ครับครับ
โอ้ถ่ายเบิ่งลูกสาว นี่ครับลูกสาว ลูกเบิ่มพันล้าน โหใหญ่ครับลูกสาวใหญ่ สันหลังปลาบู ตัวปลาข้อข้อปลาเข็งยางงามเลยค่อย สาวหน่อยตัวนี้ เล็บก็ดี เล็บก็งามสวย
ขอเป็นขอควายผู้ละ
ข้อปันข้อค่อยปู่ตันจือลือแล้วว่า พูดนะ
เลี้ยงหญ้าบ่มีหิ
เปิดพร้อมลูกครับเปิดพร้อมลูกแม่ลูกคู่นี้เพิ่นห้องซ่ากลัวนี่
บ่เคยผูกแล้วผม
ถ้าผู้ใดมักก็มาหา มาติดต่อมาสอบถามบ่ เอาเอาแม่ต่อไปเลยพ่อ เอาจูงเข้ามานี่นะครับจังคม แม่นี่มีซื้อบ่ครับ
นี่ไอ้อีน้ำโชค
น้ำโชคนี่สถานะเป็นได้พ่ออยู่นี่
อ่าหน้านี่ที่เข้าหกเดือนแล้วครับนะ
ท้องบ่ครับ
ท้องเบิ่มครับ
ท้องเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอด
ครับมีเบิดเนี่ย
มีมีเบิดทุกอย่าง
หมอชุมแพทับเนี่ยหมอแม่เนี่ย
ครับ เอฟ ซี เบิ่งเอาตาแต้มแจ่มจ้ำมีเบิดอัตลักษณ์ครบ เบิ่งเล็บนะครับเล็บสวยงามนะครับเดี๋ยวผมซูมก็ไม่ไม่เบิ่ง เล็บก็งาม ขาตะเขียบก็ดี เอือกบุกเผาก็ใหญ่ ควายตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
อันนี้มัน ที่ประมาณสามสิบกว่าวะสามสิบแปด
สามสิบแปดเนาะ มึงรอบตัวน้ำกันครับ
ไว้สาวครับ
ควายแม่สาวนะครับเด้อควายควายแม่สาวท้องแรก
ห้องแรก
มึงถ่ายถ่ายเป็นได ถ่ายจำบ้าดีป่ะ โอ้ สันหลังป่าบูทุกตัวเลยควายเล่า ถ่ายบางหน้าตัดทุกตัวเลย สวยงาม คิงดี เนื้อหนังดีกว่าแล้ว
โอ้ซื้อมาจิจอยเนาะ
ถ้าซื้อมาจอยบ่พ่อ
จอย
พ่อสิว่าเท่าใดควายแม่นี่
มา โอ้ย
แฟนเนาะเห็นสวดทรงองค์เอวแล้วเอ้า
เอา อุละเก้าสิบ กว่าไว้แม่เนี่ยห้อง
ครับถ้าผู้ใดมากก็จังมาเบิ่งน้ำพ่อแล้วเอา
แม่สาว
แล้วห้องไว้เก้าสิบ ทุกอย่างก็มีการต่อรองตัวเนาะพ่อเนาะการซื้อการขายก็ธรรมดาเนาะ
ครับครับครับ ครับ
เราก็บ่ได้กินข้าวคำเดียว การซื้อการหยังก็มักจะมาหาเพิ่นมาคุยกันมาหยังกันเอา งามทุกตัวควาย
หูไปไหมน่ะปล่อยไว้ตัวเดียวบ่ผูกตรงนี้น่ะ
ครับ
ตอนขายไปเบิดน่ะโอ้ไปจังไหนเนาะกล้วยบัดเนาะ นอนน้ำนี่แล้วก็ขึ้นมากิน แล้วก็นอนบ่ได้ไปงัวไปห่วงหาตัวใดวะ โอ้
แตแตะกอนอยู่ผู้เดียวพ่อ
อยู่ผู้เดียวตั้งโดนว่าค่อยซื้อแม่นี่มา
อืม เบิ่งถ่ายครับถ่าย ถ่ายงามถ่ายสวยงาม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรสวัสดีครับ